สวัสดีครับ ผมนายพนาเข็มเจริญ ตำแหน่ง Senior Expert Service ประจำ True Space สาขาเซ็นทรัลเวสเกต รอบ LiveDemo ประจำวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ในหัวข้อ แนะนำสิทธิพิเศษเหนือใครกับเอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า True Black ให้กับครอบครัว True ให้น่าสนใจและเห็นภาพครับ True Space สวัสดีครับ ผมโซเฟียเบนซ์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสิทธิพิเศษนะครับสำหรับลูกค้า True Move H แบบรายเดือนนะครับ ที่เป็น True Black Card นะครับ แล้วก็ True Red Card ครับ ลูกค้านะครับที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ แพ็กเกจตั้งแต่ 899 บาทขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกค้า True Move H แบบรายเดือน ที่มีอายุการใช้งานนะครับตั้งแต่ 90 วันขึ้นไปครับ สิทธิพิเศษนี้นะครับสามารถซื้อเครื่องสมาร์ทโฟน 5G ใหม่นะครับที่ร่วมรายการนะครับ ก็จะได้แก่นะครับ iPhone 13 Series ทุกความจุนะครับ หรือว่าจะเป็น Samsung S22 Series ทุกความจุเช่นกันครับ สมัครพร้อมกับแพ็กเกจนะครับรายเดือนตั้งแต่ 1,399 บาทขึ้นไปนะครับ โดยที่ลูกค้าที่ถือบัตร True Red Card นะครับจะได้รับสิทธิอัปเกรดนะครับเป็น True Black Card นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ถือบัตร True Black Card นะครับจะสามารถรับสิทธินะครับมอบ True Black Card ให้กับหมายเลข True Move H แบบรายเดือนได้ 1 สิทธิ์ด้วยกันครับ แคมเปญนี้นะครับก็จะเข้าร่วมนะครับกับลูกค้านะครับปัจจุบันนะครับที่ซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับผมแคมเปญที่ร่วมรายการนะครับก็จะมีเป็น True 5G Max นะครับ Pro 4G ยกเครื่องคุ้มกว่านะครับเน็ตเต็มสปีดหรือว่าที่เรียกกันว่าโปรใจป่านั่นเองครับแคมเปญสุดท้ายนะครับจะเป็นแคมเปญ Best Deal Best Choice นะครับส่วนลดค่าเครื่องนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้านะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้า True Red Card นะครับจะได้รับสิทธิ์นะครับอัปเกรดเป็น True Black Card นะครับนาน 12 เดือนนะครับโดยที่นะครับระบบจะส่ง SMS นะครับมอบสิทธิ์ให้อัตโนมัติภายใน 7 วันนะครับส่วนลูกค้า True Black Card นะครับก็จะได้รับสิทธิ์นะครับมอบ True Black Card อีก 1 ใบนะครับให้กับเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวนะครับนาน 12 เดือนนะครับวิธีการรับสิทธิ์ง่ายๆนิดเดียวนะครับนั่นก็คือเพียงกดนะครับดอกจัน559ดอกจันเลขหมาย True Move H แบบรายเดือนนะครับที่ต้องการรับสิทธินะครับ กดชาร์จนะครับ แล้วก็กดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ SMS นะครับก็จะเรียนเชิญนะครับ ไปที่เบอร์ที่ลูกค้ากดรับสิทธิ์นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าหากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมนะครับสเฟียร์เบนได้ที่ทูสเฟียสาขาเซ็นทรัลเวสเกตครับสำหรับวันนี้ผมสเฟียร์เบนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ